สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่2แล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2เป็นวิชาภาษาไทย ในวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม 2564 มาติดตามครูนะคะว่าวันนี้ครูจะสอนอะไร เตรียมตัวเลยนะคะ หลังจากที่เราได้เขียนวันที่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ทบทวนกันอีกทีหนึ่งวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่2นะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย เมื่อนักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้ว ให้เว้น1บรรทัดตามที่เราเคยเขียน คุณครูจะให้นักเรียนเขียนเลข1นักเรียนสังเกตเส้นก่อนนะคะ2เส้นนี้ นักเรียนอย่าเขียนเลยเส้น ต่อไปเลข2เลข3เลข4เลข5วันนี้เราจะเรียนสระในภาษาไทยมี6ตัว ตัวที่1ทบทวนกันอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ขีดตัวนี้หมายถึงเว้นไว้ให้พยัญชนะนะคะ สระอะจะเป็นคู่แฝดกันเขียนให้สวย สระอะออกเสียงอะเสียงสั้นนะคะ ต่อไปสระอะคุณครูก็สอนในอาทิตย์ที่แล้วคู่กับสระอาเสียงยาว สระอาออกเสียงว่าอาเสียงยาวนะคะ ตัวที่3สระที่อยู่บนหัว บนหัวพยัญชนะคือสระอิเสียงสั้นนั่นเองออกเสียงอิ ตัวต่อไปอยู่บนหัวอีกเช่นกันบนหัวของพยัญชนะ สระอีออกเสียงว่าอี ตัวต่อไปสระอุ สระอุอยู่ข้างไหนคะนักเรียนอยู่ข้างล่างสระอุออกเสียงอุ ต่อไปตัวสุดท้ายที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้คือสระอูออกเสียงอู เราจะทบทวนอีกทีหนึ่งออกเสียงตามครูนะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอุ สระอู วันนี้เราจะมาเรียน5ตัวนี้นะคะ ติดตามต่อไปว่าเราจะทำอะไรกันต่อ ขั้นต่อไปนะคะเราจะมาผสมคำ แต่ก่อนอื่นนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ครบก่อน เขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันนะคะจากข้างบน ลงมาข้อ4เครื่องหมายเท่ากับนักเรียนสังเกต นะคะ ไม่สั้นไม่ยาวไม่ห่างกันนะคะ เขียนเป็นคู่กันคู่กันคือ2อันคู่กัน เมื่อนักเรียนเขียนแล้ว ครบแล้วเราจะมาผสมคำโดยใช้พยัญชนะ ตัวแรกเลยคือกอไก่ กอไก่อ่านว่ากอ สระอะออกเสียงอะผสมกันกออะ กะนักเรียนออกเสียงด้วยอีกทีหนึ่งกออะ กะ ตัวต่อไปพยัญชนะตัวแรกเหมือนเดิม กอไก่ออกเสียงกอ สระอาออกเสียงอาผสมได้ว่ากออากา ตัวต่อไปสระอิใช้พยัญชนะตัวเดิมอีกเหมือนกันกอไก่ออกเสียงว่ากอสระอิออกเสียงว่าอิ กออิ กิ ตัวต่อไปยังอยู่ข้างบนเหมือนเดิมใช้พยัญชนะตัวเดิมนะคะ กอไก่ออกเสียงกอสระอีออกเสียงอีกออีกี สระอุอยู่ด้านล่างใช้พยัญชนะตัวเดิมกอไก่ออกเสียงอกอสระอุออกเสียงอุกออุกุ ตัวต่อไปสระอูใช้พยัญชนะเหมือนเดิมกอออกเสียงกอสระอูออกเสียงอูกออูกู เราได้พยัญชนะผสมสระวันนี้5ตัวนะคะ นักเรียนมาฟังการบ้านนะคะ ทีนี้การบ้านของเราก็ตามที่เราได้ดูคลิปไปแล้ว เราจะมาเขียนวันที่ก่อนในสมุดของเราคุณครูพานักเรียนเขียนแล้วใช่ไหมคะ วันที่นักเรียนก็เขียนให้เต็มบรรทัด ตามที่ดูคลิปข้างต้นไปแล้ว วันนี้วันจันทร์ ทอทหาร รอเรือ กาลัน ทอทหาร สระอี ไม้เอก วันที่5กรกฎาคม สระอาคอควายหัวเข้านะคะกรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะคะ ตามที่นักเรียนเห็นคลิปนะคะ เราก็จะมาเขียนเลข1ถึงเลข6นะคะ เว้นบรรทัดให้สวย เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6นักเรียนเขียนตามนี้นะคะ คนที่มีเส้นก็จะใช้ขีดตรงนี้ ตัวแรกสระอะ เท่ากับ สระอาเท่ากับ สระอิเท่ากับ สระอีเท่ากับ สระอุเท่ากับ และสระอูเท่ากับ นักเรียนเขียนตามครูเลยนะคะ เราจะเริ่มที่กอไก่ สระอะ นักเรียนเขียน2ตัวนะคะกอไก่สระอะ กอไก่สระอา กอไก่สระอา กอไก่สระอิ กอไก่สระอิ กอไก่สระอี กอไก่สระอี กอไก่สระอุ กอไก่สระอุ กอไก่ สระอู กอไก่สระอู เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนอ่านให้ครูฟังด้วยโดยเอาดินสอชี้นะคะ กออะ กะ ดูวิธีการอ่านนะคะ กออะ กะ กออากา กออากา กออิกิ ชี้ให้ตรงตัว กออิกิ อ่านอะไรชี้ตัวนั้นนะคะ กออีกี กออีกี กออุกุ กออุกุ กออูกู กออูกู ให้นักเรียนอ่านให้ครูฟังด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนวิชาภาษาไทยในชั่วโมงที่2นักเรียนทำแบบฝึกหัด ทำงานในสมุดส่งครูนะคะ ภาษาไทยตามที่ครูได้บอกเอาไว้แล้ว แล้วก็อัดคลิปการอ่านส่งเป็นการบ้าน ส่งในอัลบั้มของตัวเอง เดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจนะคะ และครูจะให้คะแนนในอัลบั้มของใครของมัน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ นักเรียนตั้งใจอ่านนะคะ สวัสดีค่ะ